ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของคนลึกลับอีกเนาะพี่น้อง ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่5พฤศจิกายน68ลาวพัฒนาออก702 926ครับเลขล่างก็ออก29เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวด นั่นก็ออก26เนาะพี่น้องเนาะออกบน26งวดนี้ก็มาออก26บนอีก นะครับ งวดก่อนก็25ก็25อีกเนาะพี่น้อง ขยันขนาดเลย ครับของคนลึกลับงวดที่ผ่านมาก็หลุดได้พี่น้องเด้อแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นบ่หลุดนะพี่น้องเนาะ เน้นผิดโต ครับวันพุธที่5พฤศจิกายน2568ลาวพัฒนาคนลึกลับ บนล่างวิ่งรูด6กับ8เน้นที่8มา6เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดวิ่งก็6 7 8 4 5 9 9ก็มาอยู่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวว่า เลขบ่มี2นะครับ เอา มื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาคนลึกลับนะครับ ครับวันศุกร์เนาะพี่น้อง ครับ ลาวพัฒนาคนลึกลับบนล่างวิ่งลูด ครับ8กับ9 8กับ9เน้นที่9นะครับ ครับชุดวินพี่น้อง7 8 9 3 4 5นะครับ ครับ จับคู่ได้พี่น้องเด้อ8 3 8 4 8 5นะครับ93 94 95นะครับ ครับเน้นติดเก้าต่อพี่น้องเน้นสุดๆนะครับเด้อ93นี่ครับ แต่ว่า94 95มักเก่าได้พี่น้องเด้อ ครับอันนี้ตัวกันนะพี่น้อง 13 73นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ลาวพัฒนาคนลึกลับบนล่างวิ่งรูด 8 กับ 9 เน้นที่ 9 ครับ 7 8 9 3 4 5 เนาะพี่น้องเนาะหลัก 7 มักกระจับเอาได้พี่น้องเด้อ ครับ 83 84 85 93 94 95 เน้น 93 พี่น้องกัน 13 73 นะครับ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อพ่อเพชรเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับวันศุกร์ที่ 7 พย68 ลาวคนลึกลับ วิ่งบนล่าง 8 กับ 9 เน้นที่ 9 ครับชุดวิน 7 8 9 3 4 5 ครับ 83 84 85 93 94 95 ครับเน้นเก้าละพี่น้องแต่ว่าเน้นสุดๆคือ 93 กัน 13 73 นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ครับแล้วก็ขอขอบคุณคนลึกลับหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม